เพื่อนๆคะ คลิปนี้พี่ตาจะมาสอนวิธีทำจี้ตะข่ายดักฝันนะคะ อันนี้นะคะ เพื่อนๆคอยติดตามชมนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องใส่หินตรง จุดกึ่งกลางของตะข่ายดักฝันก่อนนะคะ โดยการติดกาวนะคะ กาว บี หกพัน ค่ะ นะคะ กาวแห้งแล้วนะ กาวแห้งแล้ว แล้วก็เตรียมหินอย่างนี้นะคะ แล้วก็เตรียมเชือกเทียนนะคะ พี่ตาก็จะใช้แต่เชือกเทียนม้วนนี้นะ ที่เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็มีแล้ว แต่ถ้าพี่ตาจัดชุดคิด เดี๋ยวพี่ตาจะพันไปให้นะคะ พี่ตาจะพันไปให้แบบนี้นะคะ เอามาสามเส้นค่ะ ก็เอาตัดสั้นๆนะคะ ตัดสั้นๆ มือใหม่ก็ตัดสักฟุตหนึ่งก็ได้ค่ะ ตัดสักสามสิบเซนก็ได้นะ แล้วก็เอามาทีละเส้นนะคะ ทบครึ่งค่ะ นี่ไง เส้นนี้นะ แล้วก็มาทบครึ่งนี้นะคะ เอานี้ก่อนนะ เอาด้านสุด เอาด้านซ้ายสุดก่อนนะ ก็ เอา เอาฝั่งที่มันแยกๆกันเนี่ยค่ะ นะคะ สอดเข้าไปในห่วง ห่วงของขนนกค่ะ นี่ไม่ใช่ใบไม้นะคะ นี่คือขนนกค่ะ ขนนกเขามีความหมายถึงการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายค่ะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป แล้วก็พัดพา <laughs> สิ่งดีงามเข้ามา มันจะเป็นความเชื่อของ ชาวอินเดียแดงนะ อินเดียแดงโบราณนะคะ เขาจะมีแบบขนนกไว้เสมอนะคะ พวกนักรบเขาก็จะมีขนนกแบบนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ จะพูดเป็นเรื่องอื่นนะคะพี่ต่อ เดี๋ยวทำผิด ยาวไปหน่อยนะคะ เพื่อนๆเห็นอิทธิฤทธิ์ของครีมอันนี้แล้วยังคะ มันก็มีความหมายเสมอนะ พี่ตาไม่ใช่ร้านขายของ พี่ตาไม่ได้ขายทุกอย่างนะคะ แต่พี่ตาจะขายแค่ของที่พี่จะได้ใช้งานนะ ก็ล้อลงไปนะคะ อันนี้คือโดโลโคไซ โดโลโคไซนะคะ แต่ว่าเป็นเกรดธรรมดาไม่ใช่เกรดดีมากนะ นี่ อันสุดท้ายสองที่รู้นี่ อย่างนี้นะคะ จับให้แน่นๆนะคะ จับให้แน่นๆนะ แล้วก็พันนะ จับให้แน่นๆแล้วก็พัน สักสองรอบ ตอนนี้เราก็ยังจับให้เขาแน่นๆอยู่นะ แล้วก็เอาเข็มแยงเข้าไปในรูของห่วงอีกค่ะ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แยงเข้าไปในรูของห่วงอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะพี่ตาทำหลังฉากให้มันขาวๆก่อนนะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวงงงอ่า อย่างนี้ค่ะ ถูกละ แล้วก็เอาเข็มย้อนมาในห่วงเชือกค่ะ ในห่วงของเชือกเทียนนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ฟึบดึงแน่นๆนี้ อย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ถอดเข็มออกค่ะ เจ้าสองแง่งนี้ก็เอามามัดขวาซ้ายนะ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวาดูนะคะ นี่ด้านขวานะคะ เอาขวาทับซ้ายค่ะ อย่างนี้นะคะ ดึงแน่นๆ แล้วก็ซ้ายทับขวานะคะ หินเขาเบามากค่ะ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียส มากนะคะ ก็ตัดได้เลยไม่ต้องไปย้อนอีกรอบหนึ่งนะ เหมือนเหมือนหินเม็ดใหญ่นะคะ เวลาทำงานหินพี่ตาก็ชอบใช้เจ้านี่มากค่ะ เพราะเขาแบบว่าเหมาะสำหรับการตัดได้ตัดเชือกนะคะ แล้วก็ไฟแช็กไปซื้อมาใหม่แล้วค่ะ ซื้อมาใหม่แล้วแต่ก็ใช้ไม่ค่อยดี อึ๊บ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ รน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  อึ๊บ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บนิ้วมาก นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายเนาะ แล้วก็สวยน่ารักด้วยนะคะ ทีนี้พี่ตาก็จะ เอามาใส่อันนี้นะคะ เอามาใส่ อันนี้เป็นสร้อยข้อมือนะ อันนี้เป็นเม็ดไม้นะคะ เม็ดไม้ก็มีความหมายนะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย พี่ตาอยากใส่แต่หินก็คือมันเน้นความสวยด้วยนะคะนะคะ ก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะ ก็ใช้จี้ แต่ก็มักจะใส่แต่ห่วงเกลียวให้นะ ต้องหาห่วงเกลียวอันที่เล็กที่สุดนะคะ อันนี้ อันนี้เล็กที่สุดนะ เอาครีมง้างห่วงเกลียวมาค่ะ นี่คือครีมง้างห่วงเกลียวนะ ไม่ต้องเอาเล็บ ไปแซะจนเล็บเราหักเราฉีกนะคะ เราต้องมีอุปกรณ์นะ เพราะว่าเราคือเจ้าแม่อุปกรณ์ ใส่ให้ดูหลายครั้งแล้วนะ คราวนี้ก็ทำไวๆ เห็นเจ้าครีมนี่ไหม ก็มีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นครีมไก่กาอะไรเล่นะคะ <laughs> ขำตัวเองนะคะ ห่วงห่วงเกลียวเขาก็จะแบบว่า หลุดยากมากนะ คือแทบจะไม่หลุดเลยนะคะ โอกาสหลุดไม่มีนอกจากเหล็กขาด โอกาสเหล็กขาดก็ยากมากนะ โอ้ยอ๋อ ได้ไหม ได้ไหมโอเคได้อยู่ได้อยู่ อืม โอ้ยหนีบนิ้วตัวเอง หนีบนิ้วตัวเอง เนี่ยค่ะได้แล้วค่ะ โอกาสหลุดยากมาก นะเพราะใช้ห่วงเกลียว สวยเนาะอ่าแล้วก็มัดอันนี้นะคะ พี่ตาก็รีบพูดรีบทำนะเพราะว่าคลิปจะยาวมากนะคะ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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  ขวาทับซ้ายค่ะ ดึงดีๆดึงประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็เอาซ้ายทับขวาค่ะ ชึบชึบชึบ ตอนนี้พี่ตาก็จะเอาจริงแล้วนะคะอุ้ยเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งเถอะไม่มั่นใจในตัวเอง เอาสามครั้งเลยค่ะแต่นี้จะเอาจริงแล้วค่ะ ไม่ทำเล่นแล้วค่ะเอาจริงๆอันนี้มีเจ้าของนะคะ มีคุณเจ้าของรออยู่นะ ตัดให้เหลือตัดให้ได้เหลือด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ก่อนที่จะเชิญเขาเข้าไปอยู่ในหินนะ เนื่องจากพี่ตาเป็นห่วงมากนะคะ เขาจะไปอยู่ไกลจากพี่ตาแล้วนะคะพี่ตาจะไม่มีโอกาสซ่อมเขาแล้วนะ แล้วคุณเจ้าของนี่ก็ไม่ได้ทำงานฝีมือนะคะ คุณเจ้าของคงไม่มีกงมีกาวมาแบบ ซ่อมหรอกนะคะพี่ตาก็จะอัดกาวไปด้วย เพื่อความปลอดภัยนะ ไปไปอยู่ในปม นี่ค่ะ โดนล็อกแล้วนะนี่คือสร้อยข้อมือก่อนนะก็ใส่ในแขนนะคะ แต่ว่า เวลาเอ่อแต่ว่าเวลาใส่นะเพื่อนก็ไม่ควรจะใส่เส้นเดียวนะคะเพื่อนๆควรจะใส่เป็นเซตนะคะเดี๋ยวพี่ตาจะลองเทียบให้ดูนะคะ อ่าอย่างอย่างเส้นนี้พี่ตาทำขึ้นมาเพื่อจะใช้กับกระเป๋าใบสีชมพูใช่ไหม พี่ตาก็จะใส่อันนี้นะ ใส่อันนี้ลงไป นะคะ แล้วก็ใส่เส้นนี้อย่างนี้นะคะ ใส่เส้นนี้อย่างนี้นะ เอ่อถ้าเพื่อนบอกว่าพี่ตาคะคือแบบว่าก็ชอบนะคะ แต่ว่าแบบมันหนักแขนนะแขนเล็ก ไม่มีแขนจะใส่แล้ว แต่ว่าอยากแบบอยากได้ทั้งเซตแต่ไม่มีแขนจะใส่จะทำยังไงคะ และไอ้เจ้านี่นะเวลาไปนั่งทานข้าวหรือว่านั่งทำงานไอ้นี่เขาก็จะแบบรุงรังอะค่ะนะจะทำยังไงคะ แต่ชอบแต่ชอบค่ะ อยากแบบว่าพกติดตัวไปโชว์ด้วยค่ะ <laughs> นะก็ไม่ยากนะพี่ตาคิดแทนเพื่อนไว้แล้วนะ นี่ค่ะกระเป๋านะคะ เอาแบบนี้ดีกว่า เอาห่วงกลมมานะคะ ห่วงกลมมานะคะ คล้องนี้ดีกว่านะสวยกว่า สอดเข้าไปค่ะ เขามีที่สอดอยู่ ค่ะ นี่ออกมาแล้วนี่ค่ะ ใส่นี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ล็อกไว้ค่ะ อ่า อย่างนี้สวยกว่านะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้สวยกว่า นี่ค่ะ ขึ้นมาให้ดูสูงๆ นี่ค่ะ วันไหนอยากใส่ข้อแขนข้อมือก็ใส่นะ วันไหนอุ้ยข้อข้อมือเต็มใส่เส้นอื่นๆ หรือว่าข้อมือใช้มือทำงานมันใส่เส้นยาวๆงี้ แล้วก็มันทำงานไม่สะดวกก็มาฝากที่กระเป๋าเอาไว้นะคะ เป็นพวงห้อยกระเป๋าค่ะ